ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้เรามารีวิวเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้กันครับก่อนส่งมอบนะครับแน่นอนครับข้างหลังผมตัวนี้นะคือ T97C นะครับ อิเซกินะครับตัวนี้เป็น 97 แรงม้าตู้แอร์นะครับตัวนี้แจ่มๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับที่ทางจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ลูกค้ายื่นเรื่องทำเคสอยู่นะครับเดี๋ยวรอผลอนุมัติ ก็พร้อมจัดส่งทันทีนะครับตัวนี้อ่ะมารีวิวกันสั้นๆให้ฟังกันอีกทีนึงว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจยังไงนะครับแน่นอนนะครับจุดเด่นจริงๆของรุ่นนี้ผมมองว่าอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เปอร์กินจากประเทศอังกฤษนะครับที่ถูกจับมายัดใส่รถสายพันธุ์ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับให้แรงบิดสูงๆนะครับในขณะที่ใช้รอบเครื่องต่ำๆนะครับโดยให้แรงบิดสูงสุดที่ 390 นิวตันเมตรนะครับในขณะที่ใช้รอบเครื่องเพียง 1,400 รอบเท่านั้นซึ่งอัตราการกินน้ำมันต่ำมากๆนะครับรวมถึง ความคงทนสูงแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเกียร์ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังแบบ power shuttle เป็นคลัตช์เปียกแช่ในน้ำมันนะครับการเข้าเกียร์การทำงานต่างๆนะครับ smooth ไหลลื่นนะครับง่ายนะครับง่ายเรียกว่าง่ายเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ใช้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันที่เกษตรกรส่วนใหญ่จะถามหาก็คือเรื่องของห้องโดยสารที่ติดแอร์ทำไมต้องใช้เป็นห้องโดยสารที่ติดแอร์นะครับนั่นก็เนื่องจากปัจจุบันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าครับว่าสภาพอากาศแปรปรวนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนฝนหนาวนะครับก็คันนี้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับมีห้องโดยสารไม่เปียกฝนนะครับไม่ร้อนนะครับมีแอร์รวมถึงการป้องกันมลพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นควันต่างๆที่เข้ามาจากการทำงานนะครับดังนั้นผู้ขับขี่ก็สะดวกสบายนะครับสามารถทำงานได้อย่างยาวนานขึ้นนะครับ อ่ะมาพร้อมกันกับดูข้างหลังกันบ้างอ่ะดูชุดยกข้างหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดยกก้ามปูขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับดูครับแขนขนาดใหญ่มาพร้อมกับกระบอกช่วยยกสองข้างนะครับตัวนี้เป็นกระบอกซับแรงนะครับตัวนี้ยกน้ำหนักสูงสุดได้ประมาณ 3,500 กิโลกรัมก็หรือ3ตัน5นะครับ3ตัน5ประมาณนั้นประมาณ3ตัน5นะครับแขนยกใหญ่ๆแจมๆแบบนี้มีรีโมทวาล์วให้ใช้ต่อน้ำมันภายนอกได้นะครับตัวนี้สามารถต่อกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เป็นระบบไฮดรอลิกต่างๆได้ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเข้าไปช่วยได้นะครับ ตัวนี้ตัวรถเปล่าของเขาเนี่ยหนักอยู่ประมาณ 3,800 กิโลกรัมนะครับติดตั้งใบดันเข้าไปก็หนักสัก4ตันกว่าๆนั่นแหละครับตัวนี้นะครับ เป็นการทำงานที่สะดวกสบายครับสวยงามครับรถคันนี้นะครับราคานะครับลืมบอกราคาคันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 1,720,000 บาทนะครับ 1,720,000 บาทตัวนี้เราก็ติดไปให้เลย นะครับเราติดการ์ดกันด้านหน้าไปติดตั้ง กรองอากาศแบบเปียกไปพร้อมนะครับติดตั้งกรองอากาศแบบเปียกไปพร้อมนะครับใบมีดดันดินหน้า7ฟุตนะครับ210 เซนนะครับเวทหลังติดไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเป็น T97C แจมแจม97 แรงม้าดูขนาดยางกันบ้างครับเดี๋ยวจะไม่พูดเดี๋ยวจะว่าไม่พูดถึงขนาดยางยางหน้า 12.4-24 นะครับ ยางหน้า 12.4-24 นะครับส่วนยางหลังเราใส่เป็น 18.4-30 นะครับ 18.4-30 นะครับขนาดใหญ่ๆ size big แบบนี้นะครับ เหมาะกับการทำงาน heavy ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานดันดินงานในอุตสาหกรรมไร่อ้อยก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนกับพละกำลังที่เหลือล้นของคันนี้นะครับพาชมห้องโดยสารกันสักหน่อยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาแวะกันที่เครื่องยนต์เนี่ยเห็นไหมครับเครื่องยนต์เปอร์กินนะครับเห็นไหมมีเปอร์กินนะครับมีตีตาเปอร์กิน นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่จากประเทศอังกฤษนะครับเครื่องยนต์เปอร์กินเป็นเครื่องยนต์ที่ถือว่าเป็น เก่าแก่เครื่องยนต์หนึ่งในยุโรปแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตในประเทศอังกฤษซึ่งความโดดเด่นของเขาก็คือเรื่องของพละกำลังและการประหยัดน้ำมัน อ่ะเชิญตากล้องขึ้นไปดีกว่าครับพาชมหน่อย ตากล้องขึ้นไป ข้างบนนะครับก็เป็น ระบบต่างๆครับเป็นห้องโดยสารติดแอร์นะครับ พาดูห้องโดยสารนะครับช่องแอร์เยอะแยะมากมายนะครับ มีช่องสำหรับใส่ลำโพงนะครับใส่ชุดเครื่องเสียงด้วยสำหรับใครมักจวดก็ใส่ได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับมีทั้งแอร์ร้อนแอร์เย็นนะครับแอร์ร้อนก็ฮีเตอร์นั่นแหละครับคิดว่าบ้านเราคงไม่มีใครได้ใช้กันนะครับ นะครับมาดูตรงพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลัง แบบ power shuttle นะครับเราใช้เพียงปลายนิ้วนะครับเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับจะเดินหน้าก็ยกขึ้นมา จะว่างก็วางนะครับถอยหลังก็ตึ๊กแค่นี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็สามารถเข้าเกียร์ได้นะครับระบบ PTO ระบบ Draft Control ต่างๆมีให้ครบครันนะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังกับห้องโดยสารสบายๆแบบนี้นะครับ สวยๆแจ่มๆครับใบปัดน้ำฝน มีนะครับม่านบังแดดมีมาให้แน่นอนนะครับ หรือจะลูกค้าจะไปติดฟิล์มก็ได้นะติดฟิล์มก็โอเคดีนะครับผมว่าก็ไม่ร้อนเลยแหละติดฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มใสเซรามิกอะไรพวกนี้เหมือนรถยนต์ได้นะครับเหมือนรถยนต์ได้นะครับ พวกนี้นะครับ แจ่มๆกันไปกับ อิเซกิ 97 แรงม้าตัวนี้ลืมบอกตัวนี้ 97 แรงตัวนี้มีแบบไม่มีตู้ก็ได้นะ เริ่มต้นสักประมาณ1.4 ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือเป็นแบบ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยยกเว้นในเรื่องของชุดเกียร์กับตู้ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่มีตู้แอร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาไม่ใช่ power shuttle ก็จะเป็น 12x12 เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เกียร์ power นะครับ shuttle ส่วนตัวนี้เป็นตู้นะครับตู้ก็มีตู้แอร์มาครอบให้นะครับ ฝากไว้กับอีกหนึ่งรุ่น อิเซกิ T97C นะครับสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0895761986 ครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ 0895761986 นะครับฝากไว้กับรถแรงๆแบบนี้โปรเด็ดๆต้องที่นี่ครับขอบคุณครับ